สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเชื่อมั่นไทยสติ๊กกับสมาชิกปอนเวอร์ชันสอง ตอนที่สอง สวัสดีทุกท่าน เรากลับมาพบกันในรายการของเราอีกแล้วนะครับ เรามาว่ากันเรื่อง ZaWaRuDo นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ ปล่อยให้เขาพูดไปเถอะครับ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อินกอก็ได้ แค่นี้ครับ จบ ปิดข่าวเรื่องนี้ ระบบเหรียญตาของไทยสติ๊กกำลังจะมานะครับ โปรดรอครับ เราจะให้เหรียญตาต่อเมื่อคุณร่วมกิจกรรมบางกิจกรรมที่มีการจัดอันดับนะครับและส่วนใครที่ต้องการทำกิจกรรมเหรียญตาให้ พี เอ็ม มาหาผม ผมขี้เกียจตั้งกระทู้ครับ สำหรับวันนี้เรามีตัวอย่างของพิเศษของ Mot ภาคห้านะครับ เอาเป็นแบบพิเศษให้ทุกคนดูโดยเฉพาะครับ ก่อนจากกันไปขอบอกว่าวันนี้ไม่มีจดหมายส่งมาครับ เพราะไม่มีใครให้ความร่วมมือในการส่ง พี เอ็ม ส่งมาได้ครับ ไม่กัดครับ ไม่ใช่หมา ตอนนี้เรื่องคนแฮ็กแอดมินกับมอดกำลังตามตัวอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกว่าเราจะมีบทสรุปแน่นอนมาครับ ไม่ต้องห่วง จุ๊จุ๊บจุ๊จุ๊จุ๊สำหรับวันนี้จบรายการแต่เพียงเท่านี้ ขอทุกคนมาชมตัวอย่างหนังมอดแบบพิเศษของรายการเชื่อมั่นไทยสติ๊กกันครับ บ๊ายบาย